ห้าการ์ตูนแนะนำเสริมภาษาอังกฤษพื้นฐานให้กับเด็กเล็ก save คลิปนี้เก็บไปด้วยนะครับ เรื่องที่ หนึ่ง Twirly Woo เป็นการ์ตูนที่มีเนื้อหาเข้าใจง่าย โดยการ์ตูนจะมีหัวข้อในแต่ละเรื่อง และจะทำกิจกรรมนั้นซ้ำๆ เน้นคำพูดทำซ้ำตลอดทั้งตอน ช่วยให้เด็กๆคุ้นเคยและจดจำภาษาอังกฤษได้เป็นอย่างดีครับ เรื่องที่ สอง Dora the Explorer การผจญภัยของเด็กน้อยโดรากับเจ้าลิงเพื่อนรักของเขา จุดเด่นของเรื่องนี้ของเขาเนี่ยก็คือเขาจะมีการถามคำถามตลอดทั้งเรื่อง เพื่อเป็นการกระตุ้นให้เด็กเนี่ยเกิดความคิดตลอดทั้งเรื่อง นอกจากพูดภาษาอังกฤษแล้วเนี่ยก็ยังมีการสอนภาษาสเปนด้วยนะครับ เรื่องเนี่ยแนะนำเลย เรื่องที่ สาม Peppa Pig การ์ตูนสัญชาติอังกฤษฟังสำเนียง accent British แท้ๆเลย แต่บอกไว้ก่อนนะครับว่าเรื่อง Peppa Pig เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีดราม่ามากพอสมควร เดี๋ยวไว้มาเล่าให้ฟัง แต่ก็เป็นการ์ตูนที่มีความนิยมสูงมากๆ ด้วยเนื้อเรื่องที่สนุกสนานแล้วก็เข้าใจง่าย ฟังมาขนาดนี้แล้วเนี่ยคุณต้องเป็นพ่อแม่ที่รักลูกมากแน่ๆยังไงฝากกด follow ด้วยกดแชร์ด้วยนะครับ เรื่องที่ สี่ Alpha Block เหมาะกับเด็กที่รู้ภาษาอังกฤษมาบ้างแล้วนะครับผมเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยจะพูดเร็วกว่า สาม เรื่องแรก จุดเด่นของเรื่องนี้เลยเนี่ยคือเขาจะปูพื้นฐานการออกเสียงสะกดคำแบบ phonics เหมือนกับโรงเรียนอินเตอร์เลยนะ ให้เด็กได้คิดและออก